โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี เรียกว่า Ultra สามสิบสอง ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์นะ แล้วในวันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็น Ranger ตัวนี้นะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านเอ็ดเวิร์ดเรือรบ R สิบ Token หรือว่าเอ็ดเวิร์ดทองคำนั่นเองนะครับผมทุกคนผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะก็คือ Ranger ตัวนี้มันเป็น Ranger ที่ผมเนี่ยนะพยายามหาตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดให้ได้ครอบครองกันนะครับผมทุกคนคือณวันที่ผมทำคลิปในตอนนี้เนี่ยมันมีคนที่มี Ranger ตัวนี้เพียงแค่ประมาณหนึ่งร้อยคนในเกมเท่านั้นนะครับผมทุกคนผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตกไปอยู่ในมือของต่างชาติเนี่ยเท่าไหร่แล้วแล้วหลุดมาถึงคนไทยเพียงแค่เท่าไหร่เท่านั้นนะคือ Ranger ตัวนี้เนี่ยมัน rare จัดๆนะครับผมทุกคนแต่ว่าในวันนี้ผมก็หามาจนได้นะแต่ว่ามันไม่ตันนะครับผมทุกคนผมเสียดายมากแต่ว่าถึงแม้ว่ามันไม่ตันมันก็ยังสามารถดูสไตล์การเล่นของ Ranger ตัวนี้ได้อยู่ดีนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันที่ความสามารถของ Ranger ตัวนี้ก่อนเลยละกันนะ Ranger ตัวนี้นะครับผมทุกคนมันเป็น Ranger ที่ใครหลายคนก็อยากได้รวมถึงผมเองด้วยนะครับคือในวันแรกที่มันเปิดขาย Ranger ตัวนี้นะครับผมทุกคนแบบทุกคนสามารถซื้อได้นะ Ranger ตัวนี้เนี่ยหมดภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึงสามวิเท่านั้นนะครับผมทุกคนผมบอกตามตรงเลยว่า rare มากนะแล้วหลายคนก็ถามว่าทำไมไม่เจอมันในโหมด พี วี พี เลยก็คือมันยังมีน้อยจัดๆอยู่นะในตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของมันก่อนเลยละกันนะความสามารถแรกเนี่ยเป็นการยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับผมทุกคนแล้วก็ยังสร้างความเสียหายถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทุกวินาทีด้วยนะถึงสิบวิเลยแล้วก็ห้ามศัตรูใช้ทักษะสิบวิผมบอกเลยนะว่า Ranger ตัวนี้มีสไตล์การเล่นคล้ายๆกับเอ็ดเวิร์ดหนอนสเปรย์หรือว่าเอ็ดเวิร์ดหนอนแสงนั่นเองนะครับผมทุกคนคือมันใบ้นานมากแล้วมันโจมตีจากระยะประมาณหนึ่งเอเคอร์ได้นะแล้วส่วนความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้นะยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกนะครับผมทุกคนก็คือการล้าง buff พิษแล้วก็ยังเพิ่มอัตราการใช้ทักษะอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือจะทำให้ทีมของเราเนี่ยนะสามารถติด skill ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือจะทำให้ Ranger ของเราเนี่ยโดน skill ยากมากยิ่งขึ้นนะครับผมทุกคนแล้วส่วนความสามารถของ Ranger ตัวนี้นะความสามารถลดความเสียหายของขีปนาวุธนะครับผมทุกคนคือผมมองว่าไม่ค่อยมีไม่มีประโยชน์เลยดีกว่านะเพราะว่าทุกคนที่เล่นเกม LINE Rangers เนี่ยนะทุกคนน่าจะมี Ranger ที่สามารถ buff อมตะได้นะครับผมทุกคนอยู่ในทีมอยู่แล้วและพอไปอยู่ใน พี วี พี จริงเนี่ยนะจรวดติดโล่ทุกดอกเลยนะครับผมทุกคนมันก็เลยไม่ค่อยได้เฉิดฉายแสงเท่าไหร่สำหรับความสามารถนี้และความสามารถที่น่าจะเป็นทีเด็ดนะก็คือการขัดขวางการผลิตแร่ธาตุของศัตรูนะครับผมทุกคนคือ Ranger ตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับความสามารถนี้มากนะเพราะว่ามันยืนไกลแล้วเวลาที่มันไม่ค่อยตายเนี่ยมันจะมีเยอะพอมันมีเยอะเนี่ยนะมันจะทำให้แร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยขึ้นช้ามากเลยนะครับผมทุกคนแล้วส่วนความสามารถเก้าดาวของ Ranger ตัวนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะ คือมันเป็น Ranger ที่ไม่ค่อยโดน skill อยู่แล้วนะครับผมทุกคนผมขอเป็นทางด้านกันพายุหิมะละกันนะ เพราะว่า Ranger ส่วนมากเนี่ยในโหมด พี วี พี ตัว Ranger ตัวยืนไกลเนี่ยมันจะตายเพราะว่าโดนลูกแข็งเออโดนน้ำแข็งกับลูกไฟนะครับผมทุกคนโอเคครับแล้วส่วนแร่ธาตุของ Ranger ตัวนี้นะ สองพันสองร้อยสามสิบ คือแบบมหาศาลมาก Ranger ตัวนี้เนี่ยมันจะเก่งต่อเมื่อมันไปอยู่ในทีมตำนานนะครับผมทุกคนเพราะว่าคนที่ยืนอยู่บนลีกตำนานเนี่ยเขามีเกียร์วิ่งตรงสายแล้วก็เกียร์ลดแร่แบบแน่นๆนะแล้วส่วนระยะโจมตีของ Ranger ตัวนี้เนี่ยล่อไปถึง สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับผมทุกคนผมว่ามันน่าจะติด top สิบ Ranger ที่โจมตีไกลที่สุดในเกมนะโอเคครับผมขอทำการเช็คของก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยมันมีทีเด็ดอะไรบ้างแล้วการจ่าย skill ของมันเนี่ยจะเท่ขนาดไหนนะมันเป็น Ranger ทองคำเพียงแค่ไม่กี่ตัวของเกมนี้ผมอ้าว ก็เมื่อกี้นี้เกม bug นะครับผมทุกคนผมไม่สามารถกดอะไรได้นะผมก็เลยทำการออกเกมเข้าเกมใหม่ไปแล้วผมก็ได้ทำการใส่ Ranger ตัวอควอเพื่อเป็นตัวยืนให้กับ Ranger ตัวนี้ด้วยนะครับผมทุกคนเราจะได้ดูการรีวิวแบบเต็มระบบนะผมเสียดายอย่างเดียวที่ ไอ ดี นี้ไม่มีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนแล้วก็ไม่ตันนะครับผมทุกคนถ้าเกิดสองอย่างนี้เนี่ยมันมีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนแล้วก็เป็นเก้าดาว max เนี่ยผมบอกเลยว่า Ranger ตัวนี้น่าจะสุดอยู่นะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามารอชมเลยละกันนะว่ามันจะสามารถฉายแสงได้หรือเปล่าสำหรับทางด้านเอ็ดเวิร์ดเรือดำน้ำ อาร์ สิบ นะครับผมทุกคน ผมซูมเลยผมจะตั้งใจดูเพราะว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยผมอยากได้มาก ถ้าเกิดใครที่ปั้น Ranger ตัวนี้ตันและมีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนสามารถส่งมาให้ทางด้านช่อง KORNSUS ของเรารีวิวได้นะครับผมทุกคนโอ้โห ระยะโจมตีไกลประมาณครึ่งเอเคอร์นะคือมันใกล้กว่าที่ผมคิดหรือเปล่าวะอ่ะก็ก็ถือว่าไกลนะ skill ของมันเนี่ยนะโอ้ น่าจะโดนอควอเล่นงานหรือเปล่าหรือว่าโดน Ranger ตัวนี้จ่าย skill ใส่ไม่รู้เหมือนกันนะ damage ของมันเนี่ยไม่มีนะผมทุกคนสำหรับทางด้าน damage skill มันเป็น damage สะสมหรือว่า damage พิษนะครับผมทุกคนมันจะทำให้ Ranger ในละแวกนั้นเนี่ยบาดเจ็บเรื่อยๆแล้วในตอนนี้ผมก็อยากจะเอา Ranger ตัวนี้ไปเช็คของในโหมด พี วี พี เต็มที่แล้วนะครับผมทุกคนผมเนี่ยนะได้ทำการ draft Ranger เตรียมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มวยถูกคู่แน่นอนนะสำหรับการ draft ในครั้งนี้เพราะว่า ผมเนี่ยได้ทำการเอาบอส ซี โอ ใส่เข้าไปแต่ว่าบอส ซี โอ ใช่ไหมมันเป็นร่าง hyper max มันจะได้เปรียบเรื่องการ cooldown แล้วก็ได้เปรียบหลายๆอย่างนะผมทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบแปดดาว hyper max นะแต่ว่า Ranger เอ็ดเวิร์ดของผมเนี่ยมันไม่ max ผมก็เลยทำการถอดเกียร์อาวุธออกไปเพื่อเพิ่มความสูสีให้กับมันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันนะว่าใครจะอยู่แล้วใครจะไปนะแต่ก่อนที่ผมจะกดเริ่มเนี่ยผมอยากให้ทางบ้านเนี่ยนะทายผลการต่อสู้ในแมตช์นี้มาก่อนละกันนะครับผมทุกคนว่าเอ็ดเวิร์ดหรือว่าบอสซีโอใครจะรับใช้ไปในเกมนี้ถ้าเกิดใครที่ทายถูกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปกดหัวใจให้ที่คอมเมนต์นั้นละกันนะครับผมทุกคนจัดไปเอ็ดเวิร์ดผม จะสามารถกินบอสซีโอได้หรือเปล่านะมันมันตึงมืออยู่นะผมบอกตามตรงเลยเพราะว่า Ranger ตัวหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำให้กลายเป็นกล่องจนไม่ได้เล่นได้แล้ว Ranger อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็สามารถใบ้ทำให้ไม่สามารถฉายแสงได้นะผมทุกคน ดวลกันตึงๆนะเกมนี้นะ คือไอเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมันเท่มากเลยว่ะผมชอบมากเลยมันยิงเป็น missile สีส้มใส่ไปรัวๆเลยแล้วบอสซีโอเนี่ยเริ่มมีอาการแล้วนะครับผมทุกคนแต่ว่าบอสซีโอเนี่ยยังไม่สามารถ kill เอ็ดเวิร์ดได้เลยแม้แต่ตัวเดียวนะไอเอ็ดเวิร์ดตัวที่ยืนอยู่หน้าในตอนนี้มันก็ยังยืนอยู่ดีนะผมอ้าวตายแล้วเรียบร้อย โดนขีปนาวุธซัดกันแบบตึงๆนะผมทุกคนในเกมนี้คือ skill ของไอไอหนอนเนี่ยไอเอ็ดเวิร์ด เอ่อเรือดำน้ำอ่ะ คือผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างไกลพอสมควรเลยนะแต่ว่ามันติดยากนะผมทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าเกียร์ที่ผมใส่ให้ใน ไอ ดี นี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีเกียร์ดีๆเท่าไหร่นะครับผมทุกคน โอเค ยิง missile เรื่อยๆเริ่มใบโดนแล้วนะยิ่งยิ่งสะสมปริมาณเท่าไหร่เนี่ยยิ่งเก่งนะผมทุกคนสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้สไตล์การเล่นของมันเนี่ย เป็นเหมือนหนอนแสงเวอร์ชัน เอ็น เอฟ ที เลยก็ว่าได้นะผมทุกคนสำหรับทางด้านไอเอ็ดเวิร์ดตัวนี้ โอเค โห บอสซีโอน่าจะโดนเก็บไปนะในในการดวลครั้งนี้นะครับผมทุกคนเพราะว่าเอ็ดเวิร์ดผมเนี่ยหนึ่งกองทัพแต่ว่าบอสซีโอกว่าจะยิ่งกว่าจะวิ่งเข้าตำแหน่งนะโดน missile ไปไม่รู้กี่นัดแล้วนะครับผมทุกคน missile ของเอ็ดเวิร์ด อาร์ สิบ ของผม เกมนี้ผมว่าบอสซีโอน่าจะ แพ้นะผมไม่อยากจะดวลนานกว่านี้เพราะว่า Ranger ตัวต่อไปที่ผมได้เตรียมเอาไว้เนี่ยมันน่าจะสนุกกว่านี้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้กับทุกคนได้ดูก่อนเลยละกันนะผมเนี่ยนะได้ทำการ draft Ranger ตัวนี้เอาไว้เจมืด เมื่อกี้บอสซีโอเนี่ยมันโชว์ติ๋มไปแต่ว่าเจมืดเนี่ยนะเป็นการสาบแบบของจริงสาบแบบโนหนึ่งแล้วไม่มีตัวไหนมาแทนที่ได้นะครับผมทุกคนจัดไปเกมนี้ ผมพูดเรื่องชัยชนะไม่ถูกเลยว่ะเพราะว่าเจมืดเนี่ยมันก็โกงมากนะแต่ว่าเอ็ดเวิร์ดหนอนเนี่ยมันก็สามารถแก้ทางธาตุมืดได้เพราะว่ามันตี damage คูณสามแต่ว่าเจมืดก็ตี damage คูณสามเหมือนกันนะผมทุกคนทำให้เกมนี้เนี่ยผมว่าน่าจะตึงมากอยู่นะถ้าเกิดเอามาวัดกันจริงๆโอเคครับเอ็ดเวิร์ดได้เวลาฉายแสงแล้วในตอนนี้ โอ้โหเปิดเจมืดทีเดียวเจมืดด้องเลยนะผมทุกคนด้องขี้ไปแล้วนะเมื่อกี้นี้นะ อ่าตอนนี้บอทกดโล่มาผมขอทำการกดโล่คืนนะครับผมทุกคนเจมืดสาบให้กลายเป็นหินไปแล้วสองตัว เจมืดกำลังจะเคาน์เตอร์ว่ายังไง เอ็ดเวิร์ดผมว่ายังไงในตอนนี้โอ้เรียบร้อยโรงเรียนจีนเจมืดนะมันเป็น Ranger ที่เก่งธรรมชาตินะครับผมทุกคนไม่จำเป็นต้องใส่เกียร์อะไรให้มันเลยมันสาบแม่นของมันอยู่แล้วนะ แล้วในตอนนี้มันโดนเอ็ดเวิร์ดเล่นงานไปนะครับผมทุกคนโอ้โห มันโดน missile ยิงรัวๆเลยว่ะอ้าว ผมกดเอ่อ item น้ำแข็งคืนเหมือนกันนะเพื่อความสูสีเรื่อง item นะผมทุกคนในตอนนี้ พูดยากเลยว่ะเกมนี้ เจมืดเนี่ย มันเป็นแมตช์ที่ผมจะต้องดูยันวินาทีสุดท้ายเลยนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีช็อตปาฏิหาริย์นะครับผมทุกคนเคยโดนไม้สาบทีเดียวยกทีมมาถึงแม้ว่าฝั่งตรงข้ามจะโดนเราอัดหน้าบ้านไปแล้วนะครับผมทุกคนแต่ถ้าเกิดเจมืดได้หมุนตัวปุ๊บมีเรื่องแน่นอนนะในตอนนี้อ่าแต่ว่าเอ็ดเวิร์ดก็สามารถทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมนะผมทุกคนไม่ให้เจมืดเราได้หมุนตัวทำให้ในเกมนี้อุ้ยเจมืดด้องเลย และตอนนี้ missile เริ่มยิงเข้าบ้านจระเข้ผมแล้วนะครับผมทุกคน โอ้เจมืดโดนยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปแล้วในเกมนี้ จากทรง ผมว่าเอ็ดเวิร์ดแสงเนี่ยมันเล่นดีมากนะ ถ้าเกิดมันตันแล้วมันมีเกียร์ดีๆเนี่ยผมว่ายังไง Ranger ตัวนี้เนี่ยไปได้ไกลแน่นอน ผมว่าน่าจะดูทรงอะเล่นได้ตั้งแต่ลีกลูกออสยันประมาณลีกตำนาน top ร้อยนะครับผมทุกคนแต่ถ้าเกิดเล่นต่ำกว่านี้เนี่ยผมว่าน่าจะยืนไม่ไหวนะเพราะว่าบนลีกตำนานเนี่ยนะมันมีตัวเก่งๆอย่างโคนี่แชมเปญ เอ็น เอฟ ที อยู่นะผมทุกคนคือมันยิงทีเดียวถึงถึงพริกถึงขิงอ่ะถึงหน้าบ้านเลยนะผมทุกคนโคนี่แชมเปญ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันเป็น Ranger ที่ผมเสียดายมากที่สุดนะแล้วผมเนี่ยนะลืมไปเลยว่าผมจะเอาไปเช็คของกับ Ranger อีกตัวหนึ่งนะครับผมทุกคนมันเป็น Ranger ที่ทางบ้านน่าจะรอดูกันมากที่สุดแล้วนะในคลิปนี้ก็เป็นทางด้านเอ็ดเวิร์ดหนอนสเปรย์นะครับผมทุกคน Ranger ตัวนี้เนี่ยนะมันก็อยู่ในแก๊งไร้ damage นะครับผมทุกคนคือมันไม่มีความสามารถในการทำ damage นะแต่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 ถ้าเป็นการโจมตีธรรมดาของวันนี้ผมบอกเลยว่าอันตรายนะแม่งยิงจากหน้าบ้านเราถึงหน้าบ้านเขานะครับผมทุกคนคือเกมนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเอ็ดเวิร์ดหนอนสเปรย์น่าจะพาสีดีกว่านะเพราะว่ากว่าเอ็ดเวิร์ดจะวิ่งเข้าตำแหน่งโดนยิงคีไปกี่ดอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมทุกคนจัดไปเกมนี้ใครจะอยู่แล้วใครจะไปนะครับผมทุกคนกับ Ranger สองตัวนี้ที่มีสไตล์ในการเล่นคล้ายๆกันอ่าตอนนี้เอ็ดเวิร์ดเปิดเปิดจากระยะหนึ่งเอเคอร์นะผมทุกคนเปิดมาใบใบเอ็ดเวิร์ดผมได้ทิ้งแล้วผมใช้เทมคืนก่อนเกมนี้เดี๋ยวมันไม่สูสีอ่าเอ็ดเวิร์ดเรายิงเอ่อยิงเขาตายไปตัวหนึ่งหรือเปล่านะแต่ว่าเขายิงเราตายหมดแก๊งเลยนะครับผมทุกคนแล้วในตอนนี้บ้านเรากำลังจะโดนบึ้มหรือเปล่ากดโล่ก่อนโอเคครับเพื่อการ test ที่ดีขึ้นแต่ถ้าถามว่ามันใบเอ็ดเวิร์ดหนอนแสงโดนไหมมันใบโดนนะแต่ว่ามันโดนการโจมตี critical จากหนึ่งเอเคอร์ผมบอกเลยว่าเล่นลำบากเลยนะครับผมทุกคนใน hand นี้โอ้โหซีดผมบอกเลยซีดใช้เทมคืนไปเหมือนกันนะผมทุกคนอ่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยตายอุ๊ยผมว่าน่าน่าน่าจะยืนไม่ไหวแล้วนะครับผมทุกคนโดนโจมตีคีรัวๆโอ้โหผมรู้สึกว่าหนอนแสงดีกว่ายังไงไม่รู้ว่าหนอนแสงมันไกลกว่านะครับผมทุกคนอ่ะก็มาถึงช่วงให้คะแนน Ranger ตัวนี้แล้วนะ Ranger ตัวนี้เนี่ยที่ผมเอามารีวิวในวันนี้ต้องขอโทษทางบ้านก่อนเลยคือเกียร์มันเนี่ยไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะผมก็เสียดายเหมือนกันนะผมทุกคนผมอยากดูแบบ big match นะสำหรับใครที่ปั้นตันแล้วเปิดได้แล้วปั้นตันแล้วเกียร์สุดแล้วเกียร์วิ่งอะไรจัดเต็มหมดแล้วนะผมทุกคนไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีเกียร์วิ่งก็ได้นะขอเป็นเกียร์ที่แบบเจ็ดดาวโดนแน่นอนผมก็กรี๊ดแล้วนะครับผมทุกคนสามารถส่ง ไอ ดี มาให้ทางด้านช่อง KORNSUS ของเรา รีวิวได้นะผมทุกคนคือมีทางบ้านหลายคนอยากจะเห็นศักยภาพที่แท้จริงของ Ranger ตัวนี้นะ แต่ว่าผมในคลิปนี้ ผมไม่สามารถดึงมันออกมาถึงขั้นสูงสุดได้นะครับผมทุกคนแล้วผมขอให้คะแนน Ranger ตัวนี้ก่อนเลยละกัน Ranger ตัวนี้เนี่ยมันจะเอามาแก้บาวยมทูตใช่ไหมคือมันโจมตีตั้งแต่หน้าบ้านเราถึงประมาณกลาง map นะครับผมทุกคนมันน่าจะเป็นแบบ damage สะสมแล้วทำให้เราสามารถฆ่าบาวยมทูตได้นะบาวยมทูตตัวธาตุมืดกับแซลลี่นาฬิกาปู่ที่เป็น combo โกงในตอนนี้นะผมทุกคนคือสองวินับเลย พอเรากดเริ่ม พี วี พี ไปสองวิมันมาถึงหน้าบ้านแล้วแล้วนะครับผมทุกคนสองตัวนี้ แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะผมทุกคนว่าไอเอ็ดเวิร์ดเรือรบของผมเนี่ยมันจะยืนทนทานไหวหรือเปล่านะก็สำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่อยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะครับผมทุกคนหรือสำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขาย ไอ ดี เกม LINE Rangers นะก็คือในตอนนี้ทางเพจKORNSUSของผมเนี่ยนะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนเปิดให้บริการเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกันนะครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกัน